พร้อมนะครับ
ค่ะ
สามสองคิวครับ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวต้นชั่วโมงกับดิฉันปฐมพรมาลีถาวรค่ะ วันนี้พบกันที่ข่าวต่างประเทศกันก่อนนะคะ วันนี้เริ่มที่ปฏิบัติการของกองทัพอากาศไนจีเรีย ที่สามารถปลิดชีพแกนนำกลุ่มก่อการร้ายคนสำคัญของประเทศได้สำเร็จ โฆษกของกองทัพอากาศไนจีเรียยืนยันว่า ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมาย ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มติดอาวุธโบโกฮาราม ในเขตป่าแซมบิซา เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สามารถปลิดชีพนายอาบูบากาเชเกา ผู้นำกลุ่มดังกล่าว รวมถึงแกนนำอีกหลายคนได้สำเร็จ โดยระบุด้วยว่านายเชเกาเสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บอย่างรุนแรงที่หัวไหล่ทั้งสองข้าง แต่ไม่ได้ให้ข้อมูลว่าทราบรายละเอียดดังกล่าวมาอย่างไร ทั้งนี้กลุ่มโบโกฮารามมีเป้าหมายทำให้ไนจีเรียเป็นรัฐอิสลามเคร่งจารีต และได้ประกาศตัวขึ้นตรงต่อกลุ่มรัฐอิสลามหรือ ไอ เอส จึงมีข่าวจากกลุ่ม ไอ เอส ก่อนหน้านี้ว่า ไอ เอส ได้แต่งตั้งให้นายอาบูมูซับอัลบานาวี ขึ้นเป็นผู้นำโบโกฮารามคนใหม่ แทนนายเชเกาแล้ว แต่ก็ไม่ได้กล่าวถึงสาเหตุของการเปลี่ยนตัว กลับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในครั้งต่อไป ช่วงนี้กลับไปติดตามรายการจากสถานีก่อนค่ะ